ครับ วันนี้อยู่กับผมช่องนี้มีคนหล่อเหมือนเดิมนะครับ นะแต่งตัวใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างเรือที่ผมเอาไว้ฟาร์มจนมีตังสองพันนะครับ ก็ก็จะมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเออเออนี่นะครับก็จะเป็นเรือที่ผมเอาไว้ฟาร์มนะ ก็จะมีของประมาณนี้ นะแล้วผมก็จะใช้ให้ดูนะ ครับไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปแล้วกันนะเอา โอเคเมื่อกี้คือเรือไอ้ไอ้นี่มันมันมันไปชนบล็อกเอ้ยไม่ใช่ดิ มันไปชนอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เราก็จะมาดูกันใหม่นะ ก็เป็นเรือง่ายๆนะชิวๆใครๆก็ทำได้ ไม่เล่นหมูก็ทำได้นะ แค่ต้องมีลูกโป่งกับ ลูกโป่งเยอะหน่อย นะนี่ แล้วก็ขับตรงไปได้เลย ผมจะมีวิธีผ่านของผมอยู่นะ โอเคเนี่ยมันไปไวมากเลยผมอยู่ทีมสีแดงนะ แล้วเราก็จะลงไปตรงนี้นะแล้ว แล้วผมก็จะแค่ปล่อยปล่อยให้มันสไลด์ไปนะเสียงเสียงเกมโคตรดัง นะผมก็จะปล่อยให้มันสไลด์ไปนะเดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปแล้วกันนะเพราะว่ามันช้ามาก อ๋อ โอเคตอนนี้เรามาถึงเส้นชัยแล้วนะ นี่ ชนะแบบ ชิวๆ มา ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มสร้างกันแล้วนะครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ไร่ข้าวโพดอยู่ประมาณแปดไร่ ไร่เผือกอยู่ประมาณสองไร่ ไร่มันเทศหกไร่แล้วมีสับปะหลังอยู่แปดไร่
โอเค อย่างแรกก็เอา ที่มันเป็นแท่งอย่างนี้ครับแบบไหนก็ได้นะ มีประมาณสักสี่อันนะครับแล้วก็เอามาวาง ใช้บล็อกนี้นะครับวางไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเอ้ย ห้าหก แล้วก็ ต่อไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันต้องเป๊ะๆนะ หนึ่งสองสาม ผมต้องดูแบบไปด้วยนะไม่งั้นมันพังแน่นอน
แม่ครับพี่ชายอยู่อีกหนึ่งคน
โอเคโอเค
ผม เริ่มทำงานตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
แล้วก็ต่อไป
ตอนนี้ผมเรียนอยู่มห้าคือครอบครัวนี่คือแบบ
ตรงข้างบน
แยกทาง
ทำแบบผมเลยนะครับ
หนี้สิน
โอเค
ของบ้างเอามันพืชไปขายขายผักบ้างขายแบบนี้ครับ
ก็จะข้ามไปตอนที่ทำไอ้ตรงโค้งตรงนี้เสร็จเลยนะครับเพราะว่ามันนาน
พอเริ่มมีกำไรเยอะขึ้น
อ๋อโอเค
มีรายได้เยอะขึ้นก็ทยอยใช้หนี้ให้แม่
นะครับ แล้วเราก็จะได้โครงมาแล้วนะครับ
ประมาณสองปีครับ ก็ใช้หนี้สินหมดแล้วครับ
ต่อไปนะครับก็วางเก้าอี้
หลังจากใช้หนี้สินหมดแล้วก็ถอยมาทำเกษตรกับแฟนครับ
เก้าอี้
ช่วงหลังราคาผลผลิตก็ตกต่ำครับต้นทุนก็สูงขึ้นทำให้ผมต้องไปหากู้ยืมเข้ามาเพื่อลงทุนต่อครับ
แบบนี้นะครับ นะ แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับ เออแป๊บนึง
จำนวนต่อรอบที่เราต้องการผลผลิตนะครับ
เอาบล็อกอะไรก็ได้มาวางประมาณตรงนี้
ก็ไม่คุ้มกับ
แล้วก็ใช้เอ่อ
ค่าปุ๋ยค่าเช่าเราก็ต้องไปหากู้ยืมเข้ามา
อันนี้ ต่อตรงนี้นะครับแล้วก็เอานี้เอาไว้เลย
เพื่อมาลงทุนได้
ที่ต้องติดเอาไว้เนี่ยเพราะบางทีเออ เออระบบเออขับเคลื่อนด้วย ด้วยไอ้นี่นะไอ้อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้
ก็เหลือทุน
บางทีมันอาจจะพังก็ได้ครับผมก็เลยก็เลยต้องสร้างอีกระบบหนึ่ง
ต่อปีก็ประมาณสี่ห้าหมื่น ก็แทบจะไม่พอครับ ก็ไม่เหลือเก็บแต่ก็ต้องหาทุนมาทำต่อครับ
ต่อไปนะก็เอาลูกโป่ง
หวังว่าสักวันมันจะดีขึ้น
ลูกโป่งให้พอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูจากตรงนี้เลยนะครับ
เป้าหมายที่มารายการดวลเกมเชิญทุนในวันนี้ครับ
แล้วก็วางโป่งมาเป็นแบบนี้แล้วก็จุดสองจุดแล้วก็ลาก
คืออยากได้ที่ดินเป็นของตัวเอง คืออยากได้ที่ดินของตัวเองก็เพราะผมไม่มีที่ดินของตัวเอง
ยาวลงไป ไปแล้วก็ทำแบบเดียวกันแบบนี้ครับ
ก็ถ้ามีมันจะช่วยลดต้นทุนในการทำเกษตร
นะ ครับ
ลงไปได้เยอะครับ
แล้วต่อไปก็เอาแท่งอะไรก็ได้เหมือนเดิมนะครับ
และมันยังเป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้ด้วยในวันต่อไป เราก็สู้ทำกันอยู่สองคนกับแฟนครับ
นะแล้วก็เอามาทำอย่างนี้
เวลาเหนื่อยเวลาท้อผมก็ได้กำลังใจจากแฟนครับ ที่มีกำลังใจสู้
ต่อไปก็เอา
ขอกำลังใจจากแฟนๆชาวจังหวัดกำแพงเพชรช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เอาเออตุ่มตุ่มนี้ นะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง ฮะโอเค ตุ่มแบบนี้มาวางนะครับ แล้วก็เอา บล็อกอะไรก็ได้ ไม่ผมผมไม่รู้นะว่าใช้บล็อกอะไรก็ได้แต่ผมของผมมันใช้บล็อกน้ำแข็ง ต่อไปเราก็ต้องใช้ ผมแนะนำให้ใช้บล็อกแบบเดียวกันกับเออไอเรือลำนี้นะครับ ว่าเออไอคานไออะไรสักอย่างมันใช้คนละบล็อกกันมัน มีบล็อกของไม่แข็งนะครับ ต้องใช้คนละบล็อก แนะนำให้ใช้แบบเดียวกันกับอันนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดใช้คนละแบบมันจะเป็นยังไง ต่อไปก็แค่วาง วางแม่เหล็กโอเค วางแม่เหล็กตรงนี้นะครับ ก็ แค่นี้เลยครับแล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายขอบใจที่รับชมคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ บาย